โมแจ้กอบแก้งกอบขากอบชักกอบผ้าตุ้งแข่งตุ้งแข่ง
อะไรรถไฟอะไร
อืม
ไฟจะไปหัวหินจับผู้หญิงไปทรมานจับผู้ชายไปทรยศจับแม่มดมาดึงสะดือจับกิ้งกือมาช่างไหวเดียวจับเมียวเหมียวมาเจ้งงาดำจับแมงดำมาจิ้ง
ฉุบชนะแล้วจัด
อ่ะเอาอีกทีดิดูดิว่าน้องจะชนะไหม
พูดอีกทีมา พูดอีกทีมา
อืม
หมอ
เฮ้ยรถไฟสิ
เอาไฟจะไปหอยจับผู้หญิงมาชอเรามาจับผู้ชายมาชอเรามจับแม่มดมาใช้ทาจึงจับกิ้งกือมาชันตัวเดี๋ยวจับแมวเหมียวมาเจ๊งงาดำจับแมวดำมาจิ้ง
ฉุบแพ้แล้
โอ้น้องเนสชนะแล้วชโย
ว
โอเค